มนุษย์ผี คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย การอยู่ร่วมสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี สอง ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา สาม ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี สี่ ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีล มีบาปธรรม มีใจอันมลทิน คือความตระหนี่ ครอบงำ ด่า และบริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม เป็นคนทุศีล มีบาปธรรม มีใจอันมลทิน คือความตระหนี่ครอบงำ ด่า และบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ด่า และบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน ส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ จากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มีศีล มีกัลยาณธรรม มีใจประจักษ์มลทิน คือความตระหนี่ ไม่ด่า ไม่บริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แล คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ด่า ไม่บริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน ส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ด่า และบริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ด่าไม่บริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ด่าบริภาษสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แล คหบดีและคหปตนีทั้งหลาย การอยู่ร่วมสี่ประการอย่างนี้แล ภรรยาและสามีทั้งสอง เป็นผู้ทุศีล เป็นคนตระหนี่ มักด่าว่าสมณพราหมณ์ ชื่อว่าเป็นผีมาอยู่ร่วมกัน สามีเป็นผู้ทุศีล มีความตระหนี่ มักด่าว่าสมณพราหมณ์ ส่วนภรรยาเป็นผู้มีศีล รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ปราศจากความตระหนี่ ภรรยานั้นชื่อว่าหญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผี สามีเป็นผู้มีศีล รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ปราศจากความตระหนี่ ส่วนภรรยาเป็นผู้ทุศีล มีความตระหนี่ มักด่าว่าสมณพราหมณ์ ชื่อว่าหญิงผีอยู่ร่วมกับชายเทวดา ทั้งสองเป็นผู้มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวม เป็นอยู่โดยธรรม ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุก ทั้งสองฝ่าย มีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ครั้นประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์ เพลิดเพลินบันเทิงใจ อยู่ในเทวโลก